ปรับด้วยนะครับผม
เออเอ้ยใครหัวเราะแบบไอ้หลุยอะ
ชิวครับยังไงก็ได้อยู่แล้วพี่
หนาชิวชิวนิวยอร์ก
อยากเคลียร์
เคลียร์ใบเคลียร์ใบ
ใครใครฉีดน้ำกำจัดปลวกใครฉีดน้ำกำจัดปลวกไว้เฮียดูดิเอ้ยมึงได้ยินมึงได้ยินคนฉีดน้ำกำจัดปลวกปะ
เห็นนะพี่
เลยพี่กลัวเลย
ฮัลโหลพี่ตอนหวยออกเลขอะไรอ่ะ
ตอนนี้แดดมันแรงแสงมันเยอะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวมันจะมีโทษปรับจะจะมีจะมีโทษปรับนะ มันจะไฟที่เท่าไหร่นะไฟสองสองบัฟต่อหน้าหน่วยงาน อันนี้จะถูกปรับห้าแสนนะครับ SMD แล้วก็มีคนหนึ่งเรื่องชุดที่ใส่
ใครกดอีโมดอะไรอ่ะ เราเอาออกได้ไหมครับน้ำ
อ๋อเรื่องเรื่องชุดมันอันนี้ครับ มันเข้ามาแล้วมันจากสูตรเป็นอันนี้คนนี้ก็เป็นครับคนไหนเป็นนะ
งงว่ามันเป็นยังไง
คนไหนคนไหนเป็นอ่ะไอไอใครที่ถือมือปืนอ่ะลิดลิดก็เป็นครับ ไฟสุดท้ายเขาเคสแล้วเขาเข้ามาก็เป็นฮูดเลย
แคสเข้ามาแล้วเป็นฮูดเลยใช่ไหม
ใช่ครับนี่นี่นี่คนนี้คนนี้
อ๋อพี่ตั้มมาอยู่ฝั่งนี้
เราเป็นปะ
ไม่พาไม่เป็น
แต่ฝั่งผมเป็น
ปรับปรับด้วยนะ ปรับด้วยนะปรับปรับด้วยนะครับผม
เออ
มันเป็นเองอย่ามาปรับอะไร
อืมมันบั๊ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวผมไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไว้ไว้พอแล้วพอแล้ว
เห็นเขาเป็นหลายไฟจะเลยครับไม่เห็นไปแก้ทีครับ
เอาเหรอเป็นเอาทุกไฟเลยเหรอ
ใช่ครับเห็นใส่หูทุกไฟเลยครับ
อืม
ไฟล่าสุดก็ใส่ครับเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ก็ใส่ครับ
ปรับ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 มา
กิ
กินกินเงินก่อนเนี่ยเอ้ยเอาเงินก่อน
ได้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 
แต่วันนี้ได้กินไข่
หนูปรับ
เสีย
นะถ้าไม่หยุด
ไม่ได้หรอกเอาเงินมาใจให้เรา
เออยังได้เงินฟรีเนาะ
เอาเอาไม่เอาเอาเอาเงินมันมาโดนค่าปรับแล้วก็ทื่อมันอีก
ได้นะครับได้นะไม่ต้องคุยจบก็ได้นะครับ
โอเค
เก็บเก็บเงินครับเก็บเงิน
อ่า
ไอดีห้าครับ
ธนาคารเคลื่อนที่
เตรียมหอมเตรียมหอมกัน
เลขที่ออก
พอแล้วพอแล้วครับ
หอมจุ้ง
โปรเทคไหมครับ
รับไหมเพื่อนรับไหมรับไหมไอ้กราฟมายังอ่ะ
ไอ้กราฟอยู่ไหน
เออถามดิถามดิถามดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออคุณคุณท็อปครับผมขอคุยส่วนตัวหน่อยได้ไหมครับ
รับรับครับรับไอ้กราฟบอกรับครับรับรับครับรับ
อ่าโอเค
แก๊งบอกรับ
แยกย้ายได้เลยครับแยกย้ายได้เลย
ได้ครับเออไปไปก่อนครับครับครับ
คิดว่าจะไม่รับ
เออคือหลังหลังจบแล้วแต่เขามาไล่บัมแล้วเขามาถามน้องผมว่าต่ออีกร้อยใบป่ะอันนี้คือจบแล้วแล้วก็ระหว่างแบบรอครูดาวเขาก็ถามอะอย่างนี้ได้ไหมอย่างอย่างนี้ได้ไหมครับ ได้ยินไหมเฮ้ย มานี่มานี่ <coughs> ฮัลโหลครับได้ยินไหมได้ยินไหม
ครับ
คือ story อะครับมันมันจะมีพักเบรกใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วทีเนี้ยน้องผมอะมันบอกอ่าฝั่งเขาบอกน้องผมว่า จบเนี้ยต่ออีกร้อยใบไหมอ่า story แบบอุ้มแล้วก็ อันนี้ตอนยังไม่จบนะประมาณ fight สาม fight สี่นี่แหละครับ fight ที่สี่ละก่อนจะจบ แล้วก็หลังหลังหลังจากจบอีกแล้วก็พูดอีก ก่อนจะขึ้นสภาก็ไล่ชน
ไฟอ่ะไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีการแบบไปไล่ไอเนี่ยระหว่าง cooldown
จบจบไปแล้วอะเออระหว่าง cooldown หมอครับได้ไหมครับคุณท็อป
ไอเนี่ยมันมันเอามาเป็น story ต่อไม่ได้แหละแต่เขาจะมีโทษปรับในเรื่องพวกนี้นะ
อ๋อได้ครับแล้วแล้วแล้วระหว่างแล้วแล้วแล้วจบแล้วเหรอครับ
อะไรนะครับ
ระหว่างจบแล้วล่ะถ้าจบแล้วแล้วเขามา
ระหว่างจบแล้วก็ไม่ได้ต้องคุยจบหน้าสภาให้เรียบร้อยก่อนแล้วเป็นเรื่องใหม่อย่างที่ผมบอกมันจะเป็นโทษปรับถ้ามีการแบบมาอะไรต่อ
อ๋อโอเคครับ
ไหนวะ อายุสิบห้าแล้ว
โอเคครับ
เด็กชายไหน
ด่าดิ
มีคนใส่สูท
ฮัลโหลพี่พี่ต้าพี่ต้า
ไม่
โอโอโซนมานี่เอ้ยโอโซนมานี่มาหาพี่ต้าหน่อยพี่ต้าผมขอคุยหน่อยได้ไหมครับ เออนี่นี่นี่เอ้ยเอาแค่ไอโอโซนมานะ คือไอโอโซน ลอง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 บอกพี่ต้าหน่อยดิ ที่มันที่มึงไปยืนแล้วมึงมึงฟังอ่ะ
อ๋อมันเออมันก็พูดถึงเรื่องเมืองก็แหละบอกว่าแบบรถ
อันนี้เรื่องข้างนอกไหมพี่
แล้วแบบว่า รถในเมืองก็ไม่มีเพราะคนที่เหลืออยู่สามร้อยคน เอฟ เค กันหมดเลยวันนี้ ดูสภาพเมืองอะไรเงี้ยก็พูดไปอะ แล้วก็
มีโทษอะไรไหมครับ
แล้วก็พูดถึงไอ้นี่ไอ้อะไรนะไอ้การ์ดจอไอ้ไม่ใช่ ซี พี ยู อะไอ้เหี้ยได้ที่หนึ่ง top board เมื่อไหร่จะได้วะเหี้ยสี่วันแล้ว เมื่อไหร่จะได้ อย่างเงี้ย
คนอื่นเขาได้ไปหมดแล้วนั้นเป็นเฉพาะจอมเกียรติหรือเปล่าที่ไม่ได้คนเดียว น่าจะเป็นแก๊งเขา
ไม่ได้ยินเสียงพี่ตาพี่ตา
ยังไม่ได้พูดหลาย
อืมนั่นแหละ ฟังไว้ก็ได้พี่
ไอ้พาเสียไม่ได้กลับแลนไปก่อนนะ
ไม่คุยต่อพี่พี่กิตเขาเอาคุยต่อเมื่อกี้ด่ากัน
พี่ต้ากูงอมเลย แม่งเอาพี่ต้ากูลำบากใจเลยพี่ต้าบอกไอ้เหี้ยเอ้ย กูแม่งลำบากใจชิบหาย
แขกอะไรกูเห็นแต่ไล่ตัวเองกูงง
ไปพูดอย่างนั้นได้ไงล่ะพี่
เอ้ยใครหัวเราะแบบไอ้หลุยอะคิกคิกคิก
ไปตรงมาโพด
กูเห็นแต่ไล่ตัวเองกูไม่เห็นใครไล่แขกเลย
เออกูคนไทย
ต้องถามใครครับพี่
พี่สภาครับขอเอ่อตามตามที่เขาพูดเลยก็ได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
สภาคุยต่อแล้วของผมมาเคสผมเมื่อกี้เขาพูดอย่างมีบท
ง่วง
เอาคุยสภาต่อแล้ว
ขอโทษพี่โทมัสพรุ่งนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวประกาศเรียกตอน peak time ก็ได้พี่
นะครับพี่
ไม่ไม่ไม่
พรุ่งนี้วันเสาร์
มามาแดกตีนต่อมาแดกตีนต่อ
คุยหนึ่งสองครับพี่ครับ
มีมีสภาสภาครับเห็นเห็นเซอร์ไหมครับเห็นเซอร์ไหมครับ
มามามา
แตกไปแล้วบอกไปว่า
เล่นไทยแล้วทำไมตีกันครับ
มันก็บอกดิแตกไปแล้ว
เหี้ยมึงไปที่ไหนมึงก็ไปตลอดเลยเหี้ย
บอกไปดิแตกแตกแตกไปแล้วเซอร์บอกไปดิ
บอกมันอยากรู้ไหม
ชายต้องไปนอน
ไอไอวินบอกไปดิแตกไปแล้วเซอร์แตกไปแล้วบอกไปดิ
เซอร์เซอร์ตีเซอร์แตกหาไปแล้วครับจะหาที่ไหนอะ
เฮียสน
พอแล้วทั้งคู่พอแล้วครับ พอแล้วพอแล้ว
วิ่งไปมาให้เมื่อยขาทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ให้หรอกอยากให้อยู่ต่อ
แปะปุ๊บยิงเลยอะ
คุย
เก้าเก้าห้าศูนย์ไม่ได้หรอกอยากให้ยืนต่อ
ฟ้องสตาร์ท็อปแล้วจังหวะเขาฟ้องปุ๊บแล้วเขาบอกว่าผมก็ยืนอยู่แล้วเขาบอกว่าผมอยากมีบท
มีใครไปเอ่ยชื่อถึงเขาเปล่าที่บอกว่าอยากมีบทอ่ะมีใครไปเอ่ยชื่อถึงเขาเปล่า
นี่นี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
มีใครเอ่ยถึงเขา
ดับเบิลดอท
พิจารณานะครับ
ไม่ไม่ไม่ถ้าพูดตามตรงอ่ะก็คุยกันเรื่องที่เขามาทำพฤติกรรมอะไรต่างๆกันแหละก็พูดถึงเขานั่นแหละไอ้คำว่าอยากมีบทอ่ะหรือเราจะบอกว่าไม่ได้พูดถึงเขา
ไม่ได้พูดถึงเขาครับ
เพราะว่าฟ้องก็เป็น
มันมันดูออก
เรื่องฟ้องที่ที่ที่
ความหมายมัน
ที่เขาทำนะ แล้วเราจะบอกพูดถึงใครอ่ะไอ้คำ
เมื่อกี้คุณคุณจะแจ้งเรื่องพวกผมแต่ผมก็บอกว่าแจ้งไปสี่แต่คุณบอกว่าพวกคุณ
ผมไม่ได้ยินเสียงพี่นะครับ
นี่พี่พี่ว่า
ส่งเลยครับส่งหลักฐานเลยครับส่งหลักฐานเลยครับ
เหมือนกับก่อนตะเกียพี่ผมก็กำลังจะวิ่งบอกไปให้แยกย้าย แล้วเหมือนเขา
อ่า
จอมแก่ก็เลยมาถามผมพี่ดีพอดี
เคลียร์เงินเคลียร์อะไรไปยัง
เคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้วรับ protect อะไรเรียบร้อยแล้วพี่
คนหนึ่งนะ
แต่ทีเนี้ยเหมือนกับจังหวะผมว่าจะให้เขาไปแยกย้ายเห็นเขาไปกองกันอยู่ข้างหน้าไงพี่ลุมอยู่ข้างหน้าผมก็เลยจะให้แยกย้ายออก แต่จังหวะไปจอมแก่นก็ถาม ถามเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยพี่บูธไม่เรื่องนู้นนะผมก็ไปถามนายก แล้วเหมือนกับเอ่อจอมแก่นพูดขึ้นมาว่าอ่ะก็อยากมีบทอะไรเงี้ยพี่ แต่ว่า SMD ก็อยู่ตรงนั้นไงแล้วถ้าพูดตามตรงมันก็
ไม่กิจก็บอกไปก็ได้นะ
พี่
บอกว่าเออก็บอกมีอะไรก็แจ้งแต่เขาบอกกิจว่าอยากมีบท
อ่าคืออย่างเงี้ยพี่วันคือเคสที่ผมด่าหรือพลาดหรืออะไรไปอะผมยอมโดนปรับเรื่องปกติแหละแล้วเคสที่เขาแจ้งหรืออะไรอ่ะเขาก็แจ้งกับสภาท็อปแต่ว่าคือจังหวะที่เขาพูดเสร็จอ่ะเขาบอกว่าพวกผมอยากมีบท
อืม
แค่นั้นเลยครับ
จะขอย้ำได้ไหมครับสภาที่บอกว่ามีปากเสียงกันเมื่อกี้ เอ่อคือคือตอนผมเคลียร์เงินใช่ไหมครับแล้วผมวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหม แล้วมีคนหนึ่งอะครับเดซิเบลลำคอเขาดังมากเลยครับ ผมก็เลยบอกว่า
ครับ
อ่าใช่ไหมแล้วทีนี้เขาก็เดินออกไปด่าพวกผมใช่ไหมครับ ผมก็เลยถามสภาคนเนี้ยว่า เออ พวกพวกนี้พวกเดซิเบลเท่าไหร่ครับ ถึงถึงถึงจะโดนแบบว่า ก็เหมือน
สามร้อยห้าร้อยเดซิเบลอ่ะ
ใช่ไหมครับ ผมก็เลยบอกสภา
พันเดซิเบล
นะครับหันหน้าอย่างนี้เลย อ่า แล้วทีนี้ผมก็บอกสภาว่าเขาเขาเขาสงสัยเขาอยากมีบท แต่ไม่มีสำหรับเขานะผมผมไม่ได้บอกเขานะครับ ผมบอกว่า
ก็ที่คุณ
มันเล่นกับแก๊งไหนกูเห็นมีปัญหาตลอดเลยนะ
เดซิเบลเนี่ยคือคุณ
ผมพูดอยู่ครับพี่พี่ครับพี่ครับขอบคุณครับ คือผมบอกว่าเดซิเบลเขาอะ
พี่ครับพี่ครับ
เลยเขาอยากมีบทถูกไหมครับ ปุ๊บผมหันหน้าคุยกับสภานะครับเหมือนจะเป็นวงเหมือนจะพูด
อันนั้นหันหน้าหันหน้า
เขาก็เดินเข้ามาฟังปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าสภาครับงั้นคุยเรื่องนั้นเลยครับเรื่องที่ผมบอกเขา ใช่ครับเพราะว่าผมผมจะคุยเรื่องเรื่องเรื่องที่ ที่เขามาฟังผมเฉยๆครับ เรื่องทั่วไป
เสร็จยังครับ
เสร็จยังอะมัด มัดเสร็จยังนี่มัด
ยังครับคิดคิดอยู่ครับพี่พี่จะพูดเหรอครับพี่ยกมือครับพี่พูดเลย เชิญครับเชิญ
ก็เนี่ยครับพี่อ้วนก็คือเป็นเคสที่เขาพูดสื่อถึงผมแล้วก็คือเขากำลังแจ้งเรื่องผมแหละแล้วผมก็ไป ยืนฟังกันปกติแล้วก็มีแซะมีด่ากันแต่ว่าเคสที่เขาจะแจ้งผมก็รับรับสภาพแล้วเดินโดน โดนแบบว่าโดนแจ้งปรับหรืออะไรก็ตามอะแต่คือเขาพูดให้พวกผมได้ยินเอง เขาไม่ได้แบบวงกระซิบหรือต่อให้เขาบอกว่าจะหันหน้าคุยสภาแต่คือตรงนั้นเป็น ที่ผมยืนอยู่แล้วก็ได้ยินกัน ว่าผม
สภาครับสาสามารถส่งส่งส่งให้ดูได้ไหมครับเพราะผมมี protect พอดีเลย
ครับส่งมาเลยส่งมาเลย
อ๋อให้เขาส่งอ๋อให้เขาส่งก่อนเหรอครับว่าเขาว่าผม
ได้ครับได้
โอเคครับเดี๋ยวผมตัดก่อนนะครับส่งให้นะครับ
ไอ้สภาคนไหนเป็นคนสรุปสกอร์ในห้องสรุปสกอร์ทำไมกูไม่เห็น
กำลังพี่เมื่อกี้หนูแคส
โอเค
เดี๋ยวนี้มีมีแบบว่าค่าปรับถ้าด่าหน้าสภามีค่าปรับไหมครับพี่
ปกติก็มีครับปกติ
โอเคครับเดี๋ยวถ้าผมช้าหน่อยนะครับเดี๋ยวเอาให้ทีเดียวเลย
เมื่อกี้ผมเดินออกไปหน้าสภาโดนด่ายับเลยครับยังไม่ออกจากพื้นสภาเลยครับ
ผมตัดรวมกันได้เลยนะครับเพื่อน
ครับ
part ที่เขาด่าเราเป็น part ที่เรามี protect แต่ถ้าเกิดแบบด่าต่อหน้าสภาหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะโดนปรับอยู่แล้ว
ไม่เอาเอาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้คุยกันเพราะว่าอ่ะตอนเนี้ย อ่า จอมแก่นมี protect ก็จริงแต่ทีนี้เราก็ต้องมาดูแล้วอ่ะถ้า SMD ด่าอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย โอเคเรื่องเรื่องนี้มันก็สามารถปรับปรับ SMD ได้แต่ถ้าจอมแก่นด่าด้วย ด่าสวนออกไปด้วยเรื่องมันก็เล่นได้
อืม
แค่งงแบบว่าไม่ไม่มีสภาคนไหนไปงามห้ามเลยครับหน้าสภาเลยครับ
สภาไม่ได้ดูแลให้เราสองแก๊งนะ
เขาปักเขาปัก อี เอ็ม พี ครับเขาปัก อี เอ็ม พี แล้วแล้วก็สภาก็ยืนเหม่อตรงนี้แล้วครับตรงน้ำพุเนี่ยแหละ
บางทีมันดึกแล้วนะครับสภามันก็พักผ่อนบ้างครับ
ถูกต้องครับ
แต่ก็มา
นี่ถูกนะ
พยายามมาให้แล้วครับ นะครับ
นี่แหละ
ไม่ใช่ครับพี่แบบว่าคุยคุยจบปุ๊บ
วิ่งไป
ไม่ตอนตอนพี่พี่ท็อปไปคุยด้านหลังครับมีพี่สภาเสื้อสีฟ้าเขียวเนี่ยพี่ยืนสองคนครับ
อาจจะเนี่ยแหละเขาก็ทำสรุป
เขาไม่ได้ยืนเหม่อครับเขาทำสรุปทำอะไรอยู่
ทำอะไรหลังบ้าน
เขาไม่ได้ว่างเหมือนน้องอ่ะน้องชาย
ครับผมแค่งงเฉยๆว่าหน้าสภามันด่าได้แล้วหรอครับ
มันด่าได้ครับแต่แค่มันมีโทษปรับ
อ่าพี่พี่ว่าส่งหลักฐานแล้วครับ
เหมือนน้องไปไล่ด่ากับเขาอะพอตัวเองโดนปุ๊บน้องกรี๊ดอะตัวเองน้องด่ากับแก๊งอื่นน้องด่าได้นะกับแก๊งพี่น้องกรี๊ดเลยอะ
ห้องส่งหลักฐานหรือว่าห้องห้อง ticket ครับ
พี่แค่มาน้องกรี๊ดเลยเลย
พี่เกตแจ้งปัญหาสภา
พี่ขอโทษที่พี่เอาซอยเข้ามาเล่นไอ้ดิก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 อยู่ไหม
ดิกไงดิกไม่อยู่อะดิกไป
บอกบอกไม่บอกดิกแจ้งตัวเองยัง
น่าจะแจ้งน้องเห็นมันพูดว่าแจ้งแล้ว
โอเค เฮ้ยผมด่าผู้หญิงไปมันมีอันไหนหลุดบ้างวะ
อืมมันก็ผมดูมันก็แปลว่าเราไปด่าเขานะ
ดูการทำท่าเดินหรือแบบ emote การเดินเดินว่อนนะพี่
แล้วแต่พี่บ้าแล้วพี่แล้วแต่แล้ว
เออ
ชิวๆครับยังไงก็ได้อยู่แล้วพี่
หนาชิวชิวนิวยอร์ก แต่แต่
ว่า
แต่ปฏิปฏิกิริยาท่าทางน้องสะดิดสะดิ้งนะเนี่ย
สิ่งไม่ดีของได้ไหมครับที่สภาเล่นเล่นหลัง
ไม่ดีคือ
ได้ไหมครับ
น้องกลัว
ถ้าพวกค่าปรับพวกเอ่ออาจจะมีพวกลูกหลงโดนอะไรไปเงี้ย
หมายถึงถ้าเราหมายถึงค่าปรับหน้าหน้าหน้าสภาเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวต้องโดนทั้งคู่อยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับทาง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 ซ้ายนะครับที่ทางไม่ถึง story อะ
อ๋อถ้าถ้า story นั้น
ให้โดนหรือปรับแบบ
อ๋อคือก็คือหมายถึงจะแจ้งใบใช่ไหมเรื่องแจ้งใบใช่ไหม
ใช่ครับเพราะมาฝั่งนู้นมีคนด่าด่าบุก
อ้าวผมผมก็ผมก็เห็นด้วยกับเขานะ ผมว่าควรรอเคลียร์ใบเคลียร์
ให้ให้นายกลงหัวแล้วนะพี่เพราะว่าผมให้ให้น้องแจ้งตัวเองเรียบร้อยครับพี่ดาบพ่อ
ไปนี้ มันมันอยู่มันไม่รู้ว่านายกเขาจะทำงานไงมันอยู่ที่นายกอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยก็เอาดีตะกิดก็ดีนะก็ดีครับ
อืม
ก็ดี
หรือหรือไม่ต้องแจ้งเขาก็ได้นะเพื่อนเขาแจ้งตัวเองแล้วอ่ะหรือให้เขาแจ้งตัวเองไปปะล่ะ
อ่ามันก็ต้องแจ้งตัวเอง
ไม่กระกระทืบมันข้างนอก ก็กระทืบมันข้างนอกก็ได้
เอาไงอะ
เดิน
เขาแจ้งตัวเองเขาโดนใช่ไหมผมจะได้ไม่ตัดคลิปส่งครับ
ถ้าแจ้งตัวเองโดนโดนโดนอยู่แล้วครับโดนอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้เขาโดนเลยก็ได้มั้ง
แล้วมันไม่แจ้งตัวเองอ่ะที่มันด่าไอ้ดิก
เออ
ไม่เดี๋ยว
เออมันบูลลี่ไอ้ดิกนะ
เออเออมันบูลลี่ดิกอะถึงไอ้ดิกหลุดอะ
ไอแหบไอแหบอะ
เออ
แล้วแล้วมันมีมันมีสองคนเดียวกันสองรอบ
คือด่าพ่อครับ
สอง
อ่าฮะ
สองรอบสองรอบสองรอบ
เออใช่ใช่ได้ยินอยู่
เดี๋ยวให้ดิกแจ้งเอา
เอาตัวตัวผมมันไม่ติดนะอยู่อยู่ที่พวกคุณคุยกันอ่ะตัวผมไม่ติดเลย
ตอนว่าไงครับตอน
ยังไงนะยังไงนะครับพี่วัน
เขาอยากเคลียร์
ก็คือจะเคลียร์ใบเคลียร์ใบให้
อยาก ใบอะไรก่อน
มันเสร็จก่อน
อ๋อเคลียร์ใบเหรอครับ
อือฮึ
ก็แจ้งแจ้งตัวเองไปแล้วนี่พี่มันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
จอมเก่งเขาบอกว่าอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะสิ
อ๋อก็แจ้งไปเลยก็ได้ครับ แจ้งไปเลยครับ
โอเคครับ ตามตามนั้นเลยนะเพื่อนส่วนส่วนนั้นเขาแจ้งไปแล้วไม่ต้องแจ้งซ้ำก็ได้ น่าจะไม่โดน
ถ้างั้น ถ้ามันมีแค่เรื่องสองเรื่องงั้นผมว่างั้นเดี๋ยวงั้นคุยรีบไปเลยก็ได้ครับ
ได้ครับพี่ได้ได้ได้
คุยรีบไปเลยก็ได้
เชิญนะพี่เชิญครับเชิญเชิญครับ ได้นี่เลยเหรอครับพี่แค่บอกว่าอยากมีบทเนี่ยครับคุยกับสภาด้วยครับ
ประเด็นคือเราไปด่าเขาสิ
แล้วแล้วแต่เขาว่าก็ได้เพื่อน
เอาเลยครับพี่
เล่นเล่นวันนี้หรือเล่นตอนเซิร์ฟเปิดครับ
หรือเราจะมองว่าเราด่าใครเหรอเราด่าสภาเหรอ
ผมไม่ด่าสภานะผมหมายถึง
เฮ้ยก็อันนั้นก็นี่นี่แหละคือเอ้ยเดี๋ยวแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากคุยกับสภา ผมคำว่าอยากมีบทผมว่ามันไม่น่าใช่บทสนทนานะ
อันนี้ก็จริงนะครับ
เนื้อบ่าพี่น้องฟังดีๆนะแล้วก็บอกว่าเขาอยากมีบทหรือเปล่าครับถูกไหม
อุ้มหรืออะไรอ่ะที่เราจะ
ก็เขาที่ว่าคือใครครับ
ผมถึงผมถึงอยากรู้ไงว่า
คนอื่นนะ
ที่เราว่าเนี่ยคือ
ไม่มันแถพี่อ้วนไม่ได้หรอกเขารู้เขาโต
คนอื่น หน้าสภาไม่ได้มีแค่พวกเขานะครับพี่ผมว่ามีมีชาวบงชาวบ้านนะครับ
เขารู้
เดี๋ยวผมถามก่อนแล้วฝั่งฝั่งไหนที่เสียงดังมา
ฝั่งนู้นเนี่ยครับ
อ่าถ้างั้น
เจอหมดแล้ว
ถ้างั้นที่เดซิเบลดังเกินนี่ก็ไม่ใช่พวกเขาเหรอ
ก็พวกเขาไงครับผมคุยกับสภานะครับผมไม่ได้ตั้งใจให้เขา
อืม
นะครับ
เอามันแถอยู่
ไม่ได้ตั้งใจแต่ผมได้ยินไง
ใช่ครับเป็นเป็นเวลาอีกฝั่งคุยกับสภาผมก็มีมารยาทตลอดนะผมไม่ได้เข้าไปแทรกแซงอะไรนะ
ใช่เอาผม
ขายพัตยาครับ
ไปทางไหนดี
เออ
ขายพาสตยาครับ
ไปทางไหนดีเนี่ย
สะง่องเลย
ใช่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเตรียมเตรียมพัตยาให้เขาด่วนเลย
ช่วยหน่อยในโบ
สดิ้งสดิ้งเลยสดิ้งเลย
ถูกต้อง
ก็เรื่องอื่นอยู่ดี
ในโบช่วย
เจอเจอดอกนี้เก้าสองดุ้ม
ไอ้เหี้ยเอ้ยเขาไม่ดังคนเดียวไอ้เหี้ยไปทางไหนดีวะ
อ่ะ
มัน
เอาผมถามเรื่องเรื่องค่าปรับก่อนดีกว่า ค่าปรับอ่ะถ้าโดนผม
ดิกไปเอาไอ้ดิกมาหน่อยไปดูเอาดิกมาหน่อย
โดนเท่ากันไหม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเอาดิกมา
แทงเลยไหมแทงเลยไหม
ไม่แทงมานี่แล้วเอามาคุยนี่มาชุบข้างหน้า
ผมพูดคำเดียวเนี่ยนะครับ
ปกติสภาก็ไม่ได้ปรับแยกเป็นคำอยู่แล้วนะ
โอ้โหลุงนี้ผมด่าแต่เต็มบกแล้วเนาะ
เต็มบก
เขาด่าด่าเต็มบกเลยพี่เขาผมแค่แบบว่าอยากพูดอยากมีอยากมีบทเฉยๆครับ
ไม่ไม่คือตอนนี้ผมไม่เราฟังผมให้จบก่อนนะ ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้อยากปรับคุณนะ แต่ที่ผมจะสื่อคือคุณเอาค่าปรับไปใส่ในเดิมพันไหม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่ไม่
อ่าถ้าไม่งั้นก็เดี๋ยวก็ต้องโดนค่าปรับทั้งคู่ครับซึ่งจริงๆแล้วอ่ะค่าปรับสภาก็ไม่ได้ปรับเยอะนะหน้าสภาปกติแล้ว
เด็ก
ถ้ามันไม่ได้
มึงแจ้งมาตัวเองแล้วใช่ไหมที่มัน
ไม่หยุดไม่หย่อนสัก
เออแล้วมึงแจ้งมันยัง
สภาถึงจะปรับหนักครับถ้ามันไม่หยุดไม่หย่อน
ไปแจ้งมันซะคดีหมดเร็วพรุ่งนี้
อันนี้ก็คงโดนผมว่าปรับแค่ฝั่งละ
มันมันด่ากี่รอบนะ
ผมไม่ได้ว่าจะปรับแม่เป็นสิบยี่สิบล้าน
นั่นแหละ
ไม่ไม่มึงมึงฟังกูมึงเอาเคสเรื่องที่มันมึงไปฟังแล้วมันด่าประเทศอะแจ้งไปด้วย
นี่เฉยๆยังเป็นเหตุการณ์แรก
เคสนั้นก็โดนเหมือนกัน
ผมยังมองว่ามันเป็นเหตุการณ์แรกอยู่นะ
ต้องถามคอมโบคอมโบ
ไม่ใช่ที่ผม
ไม่ไม่ไม่ที่ไปฟังตรงโกดังอะโซโซ
การเล่นก็ได้นะผม
ไม่ด่าประเทศหรือแต่ประเทศอะไร
ไม่พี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 ่กิตพี่ก็พูดไปดิไอ้ leaderboard อะไปเอา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่กับเราเว้ย
เออ
มาบ่นใส่เราเฉยให้บ่น
บ่นให้เราได้ยินเนาะ
แต่โหดอยู่ไหม ไอ้เขืออยู่แถวนี้เปล่าวะ อ่าเราลองถามตั้มดูก็ได้นะเพราะปกติเวลาด่ากันหน้าสภาไม่ใช่ว่าครั้งแรกสภาจะปรับหนักเสมอนะ
ถูกต้องครับพี่
นั่นไง
เรื่อง
หมูของมันนั่นนี่
พี่ต๊อดถามพี่พี่อ้วนเลยว่าเขามาถามหาของ leader จากอะไรแก๊งผม
ใจเย็นน้องเก็บไว้เก็บไว้ก่อน
โอเค
ใครพูดทีหลังตบท้าย
จัดไปพี่
เอาไงครับ
เอาปเก้าเลยเหรอ
ยังไงนะครับพี่ยังไงนะครับพี่วัน
เอายังไงกันดี เพราะเรื่องมันเล่นได้อยู่แล้ว
เอาก็เหมือนเดิมก็ได้ครับ
มันก็เล่นได้แค่เรื่องคำด่านะ
ได้ครับ
มากมายมันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น
เกมครับพี่เกม
เราลองคุยกันก่อนดูก็ได้หรือหรือเราคิดว่าคุยไม่ได้ถ้าคุยไม่ได้ผมจะได้ตัดเลย
ตัดเลยก็ได้ครับ ตัดเลยครับพี่ เพราะว่าผมเรื่องเงิน
ถ้าผมตัดผมก็ให้ที่ห้าไฟสองเอ็มอ่ะผมให้แค่นี้
ได้ได้ครับพี่ได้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 
ได้ครับพี่ขั้นต่ำมากี่คนครับพี่พรุ่งนี้
เย็ดเย็ด
ขั้นขั้นต่ำต้องมากี่คนครับพี่
ที่นับ
เกิน
พี่พี่พี่กดผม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 กดผิดครับพี่
เกินอุ้ย
โอ้ว้าว
ไอเปียกโดนไอเปียกโดนไอไอเปียกโดนไอเปียกโดนไอเปียกโดน
กดผิดมา
ไม่ผมไม่คือคือผมรู้มันค้างที่มือครับพี่
มีมีใครได้รับค่าเสียหายป่ะเมื่อกี้น้ำแกนอ่ะ
อันนี้อันนี้เขาจะแซะแซะพี่อ้วนนะ
ผมแซงนิดนึงนะตั้มเปียก
ครับ
ตอนนี้แก๊งเปียกแทงคนมาคนนึงแล้วคนนั้นเป็นไดมอนเฮดอ่ะมึงสองคนไปเคลียร์ก่อนนู่นข้างหลังอ่ะนั่นแหละมึงสองคนได้ตีกันแล้วล่ะข้างหลังนู่นอ่ะไปไปกดผิดกันตรงนู้นก่อนนะ
อ่ะห้าไฟสองเอ็มเล่นไหมครับแล้วเมื่อกี้จอมแก่นถามค้างไว้ว่าอะไรนะ
ขั้นต่ำต้องมากี่คนแล้วครับพี่พรุ่งนี้
ครึ่งหนึ่งของจำนวนสล็อตครับ
ขอถามขอถามได้ไหมครับถ้ามาถ้ามาถ้ามามาไม่ครบแล้วครับ
มันจะโดนปรับไฟละห้าแสนครับ ครับก็ห้าไฟก็สองจุดห้าล้าน ถ้าเรามาถ้าในกรณีที่เรามาไม่ถึงครึ่งนะ
มาอยู่แล้วไอ้ไอ้พวกนี้มาแบบ
ต้องต้องมาสิบสาม
มามาลุมด่ามันอะอีแรงลงอะ
สิบสามประมาณ
สิบสามครับ
เพราะว่ายังไงเราก็มาทุกวันอยู่แล้วไม่ใช่นะ
สองครึ่งก็มา
ปกติแล้วเราเล่นเหมือนเหมือนเล่นเกมปกติเลย
เออ
ไม่ตีวันหลังไม่ได้หรอครับพี่วันนี้เป็นวันเทศกาลเลยครับพี่
เอาเอาเอาได้ได้จะเล่นหรอเอามา ห้า เอ็ม ก่อน
แย่จัง
เดี๋ยวให้เล่นใหม่
โอ้ย
วันนี้ผมถามความคิดสภาเฉยนะมันเป็นวันเทศกาลนะพี่ให้
ผมผมก็อยากให้นะแต่ว่า
เทศกาล
จริงๆผมอยากให้นะผมเข้าใจนะมันเทศกาลนะแล้วก็
ห้า เอ็ม เอามาก่อน
แต่ว่าด้วยแต่ถ้าเกิดคุณตกลงกันไม่ได้สภาก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าสภาให้เล่นวันที่สิบสี่เป็นวันสุดท้าย
แล้วแต่พี่ว่า
สวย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 
แต่พี่ว่าไงผม
เอ้ยเพื่อนใครจะไปเทศกาลอะไรอ่ะมึงมึงกลับมานะมาตีพี่เขาก่อนนะ
ไม่ว่างจริง
ไอ้เหี้ยชอบแซะ
จริงไม่ว่าง
แบบนี้ตลอดไอ้เหี้ยตอนช่วงนี้แม่งเงียบหน่อยเหมือนหมา
เออชอบแซะนะแซะนะ
อาจจะมาตอนนิดนึงนะพี่น้องๆไปเทศกาลกันครับผม
ได้ครับได้มาแค่ไหนก็แค่นั้นก็ได้ครับ
ไม่ว่างจริงว่ะ
เอาเอาที่สะดวกครับเอาที่สะดวกมาแค่ไหนก็แค่นั้นก็ได้ครึ่งนึงก็ได้
บอกอยากเล่นอุ้มพองี้แม่งมาบอกไฟส่ง
สิบสองคนน่ะสิบสองคนไม่ต้องมาก็ได้นะใครจะลาบอกบอกก่อนมาแค่สิบสามได้
ขอขอคนนึงนะขอที่นึงนะขอที่นึงนะเออขอสองที่นะ
พี่ว่างครับ
ขอสองที่ขอสองที่
กันอุ้มกันในนี้ได้ถูกไหม
ไม่
อะไรนะ
อุ้มกันในนี้ได้ถูกไหม
อุ้มกันในนี้ได้คืออะไร
พี่โหมดอ่ะพี่ลองสังเกต
อ๋อไม่เป็นไร อย่าอย่าอีโมดที่มันไอ้นี่ก็พอเอาเรารีบคุยดีกว่าครับมันดึกละ
เอาพี่นั่นแหละพี่
ห้าไฟสอง M วันนี้กี่ทุ่ม
วันนี้
สองทุ่มครับสองทุ่ม
สองทุ่มครึ่ง
โอเคได้ครับ
โอเคสองทุ่มครึ่งอ่าจอมแก่นว่าไงครับสองทุ่มครึ่ง
ใครอยู่ไอ้นั่นไอ้นั่นซวยหูพังอ่ะ หูพังอ่ะ
สองทุ่มครึ่งจะจะไม่มีใครใครไปดูนะ
สองสองทุ่มได้ไหมครับ
สองทุ่ม
มันต้องสองทุ่ม
สภามีคนไปดู
ตามเวลาเราพี่กิตตามเวลาเรา
สองทุ่มครึ่งคนไม่อยู่
ตามเวลาสภา
ตามเวลาสภาก็ได้ครับ
เอาได้ครับผมเช็คกันเฉย
ไม่บอกอย่าหลอกถาม
มาดูครับ
ห้าไฟสอง M สองทุ่มครึ่งนะครับ เบอร์เดิมทั้งคู่ไหม
เบอร์เดิมครับพี่เบอร์เดิมครับไม่มีเปลี่ยนแปลงครับผม
แยกย้ายเลย
เรียก
ไปเพื่อนไป
เฮ้ยอย่าลืมซื้อสเปรย์มาด้วยนะ
เดี๋ยวตรงนี้ใครยังแหลมไม่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวกูกระทืบหมดนะ
เออใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็นตามใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้เปียกไอ้เปียกมันสั่งผมมา
อะไร
เรื่อง
มึงเอาบินไปสักล้านก่อนไหม
อะไรผมไม่
โทษพี่โทษครับ
บินสักล้าน
คุยคุยกับตั้มต่อเลยนะครับ
เออตั้มเอาไง
โหลพี่ว่าเมื่อกี้ผมโดนปรับไปแล้วนะผมผมไม่ผมไม่ตั้งใจนี่เมื่อกี้นี่
อะไร ว่าไงน้อง
เอาเลยปรับเลยพี่ตั้มเอาดิไป
ของมึงมันเสียหายหนักไอ้เหี้ย
โอ้พี่ผมไม่ตั้งใจ
คุยกับตั้มต่อเลยครับจะได้เล่นหลังปรับปรุง
เออ
อุ้ยโดนต่อเลยไหน
อ่ะแล้วเมื่อกี้ไดมอนด์เฮดกับน็อตเชนยังไม่เคลียร์กันอีกเหรอ
เอาเคลียร์แล้วครับผม
อ๋อเคลียร์ไปแล้ว
ตั้มเอาไงอะน้อง
มาไหน
อันนี้เรื่องอะไรนี่อันนี้หมายถึงอะไรนี่
อ้าวเมื่อกี้ไงพี่
เช็คกันต้องดูเฉยเหมือนที่เขาบอก แต่ไอ้เปียกไปขายขำเขานะไอ้เปียกไปขายขำสงสารเปียกว่าไอ้เหี้ยโดนหัวเราะ
โดนหยอกขำว่าเล่นเลย
แยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
Let's go
เอาอย่างนี้ ตรงนี้ตรงนี้ผมจะให้เงินหนึ่ง M มานี่มานี่แต่ผมขอถามคำถามเดียวผมขอถามคำถามเดียวของประชาชนที่แอบฟังอยู่ตรงนี้
ครับผม
ถ้าสู้ไม่ได้เขาจะพูดว่าอะไร
ไล่แขก
เฮ้ยคนไหนพูดอ่ะ
ว่าว่า
เลขอะไรครับ
เด็กเด็ก
เลขหกสองแปดครับ
หนึ่งศูนย์สองครับ
คนไหนพูดอ่ะ
เว้นให้มาเล่นตรงนี้ต่อเปล่า
ไล่แขก
โอเค
หกสองแปดครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งครับ
ตรงตรงนี้ใครไม่ติดต่ออะไรแล้วรบกวนแยกย้ายให้หน่อยนะครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง
รบกวนแยกย้ายให้หน่อย
ครับ
หนึ่งศูนย์สองค่ะ
เฮ้ยอะไร
ใครห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ตอนไปไปทำสิ่งที่คนดูอยากทำให้เราทำมา O M E
เออเดี๋ยวไปแล้วโอ้ยกะกิจงานยังบอกอยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมาคุยกันสักสิบนาทีมันเดี๋ยวพี่จะตอมอไปเล่นอาวีแล้ว
คุยตรงไหน
ไปไหนพี่
ไอ้รวมแรงก็ได้
เอาได้ครับ
บอกบอกรถบินดิ